สนับสนุนโดยง่วนศูนย์พริกไทยและเครื่องเทศตรามือที่หนึ่งอยู่คู่ครัวไทยมากกว่า 60 ปี
คนเราอะนะมันมาออกรายการเราจนรวยจนแบบ เปิดร้านไฮโซทั้งประเทศจะต้องไปกินไม่เห็นจะโผล่หน้ามารายการกูเลยอีกกิ๊ก
ไป มาตลอดมาตลอด
เหรอ ขอต้อนรับเชฟกิ๊กแล้วก็พี่ไก่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
แน่นอนครับเป็นร้านที่แบบว่าดาราทุกคนต้องไปกิน
ใช่
ถูก
เมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ยเพิ่งเปิดร้านเป็น Chef's Table
ใช่ใช่ก็จะเป็นร้านในห้างสรรพสินค้าครับที่เซ็นทรัลเวิลด์ล่าสุดที่เปิดไปใช่
ฉันก็ไปมา
ใช่ครับ
ฉันไปแอบไปกินมานะฮะ
ครับผม
แล้วก็ก่อนหน้านี้มีข่าวออกมา ยอดขายตอนนี้ที่ร้านเหลือ
0 บาทครับ
ตอนนี้คุณคิดดูจากร้านที่ต้องไปจองคิวเมื่อ
อืม
ใช่ใช่
ก่อนร้านคุณเนี่ยกว่าจะได้จองคิวนานแค่ไหน
ก็นานครับส่วนใหญ่คนก็จะรอหน้าร้านแล้วก็ต้องต่อคิวกันอะไรเงี้ยใช่
อืม
ทุกวันนี้ยอดขายเหลือ
0 บาท
0 บาท
ตอนที่วิกฤตที่ใน center เนาะในใจกลางเมือง
อืม
ใช่
เหลือ0 บาทอะ
ต้องปิดห้างทำให้ร้านเราไม่สามารถเปิดบริการต่อไปได้
ถูกจริงๆตอนแรกก็เปิดอยู่พักหนึ่งเพราะร้านอาหารเปิดได้ในห้าง
ครับ
อ่า
แต่ว่าเขาปิดไม่ให้คนขึ้นนะฮะ
อ้าว
ก็คือ LINE MAN จะสั่ง LINE MAN ก็ต้องสั่งขึ้นมาแล้วก็เด็กก็ต้องวิ่งลงไปแล้วมันไม่ได้เล็กอ่ะ
อืม
วิ่งขึ้นไปขึ้นมาก็
ไม่คุ้ม ไม่เอาดีกว่า
ใช่
แล้วร้านที่ไหนยังเปิดอยู่บ้างตอนนี้
ก็มีเปิดที่สาขาแรกเลยก็วังหินนะครับ
วังหิน
ครับ
แล้วก็ร้านพี่ชายอยู่ที่นนทบุรีใช
อืม
ตอนนี้ยังเปิดอยู่ก็
่
ที่
ใช่
ดีลิเวอรี่
ทองหล่อมีไหมกิ๊ก
ทั้งหลอดตอนนี้ปิดไปแล้วครับ
ไปแล้ว
ไปแล้วครับผม
ฮะเชฟกิ๊กนี่ตอนนี้ก็ต้องยอมรับเลยนะฮะจุดเริ่มต้นเนี่ยเชฟกิ๊กเองเนี่ยถือว่าดังมากๆจากการแข่งขันรายการ
อ๋อ
Top Chef ครับ
Top Chef
ครับผม
ครับผม
นะครับแล้วก็เชฟกระทะเหล็กด้วยป่ะ
ใช่เชฟกระทะเหล็กด้วยครับผม
เชฟกระทะเหล็กด้วยแล้วก็มีงานมากมาย
ครับผม
หลังจากนั้น
หลังจากนั้นก็จริงๆก็ ดีมากครับในเรื่องของธุรกิจอาหาร
อืม
แต่พอมีวิกฤตนี้จริงๆแล้วก็ต้องเข้าใจเนาะมันเป็นมาทั่วโลก
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรคระบาดแล้วก็เรื่องของทุกวงการ
ถูก
ครับผม
มัน
ครับ
มันกระทบหมดเลย
เจอกันหมด มันขึ้นอยู่ว่าเราจะปรับตัวไงให้อยู่ได้
จริง
ครับ
จริง
ใช่ใช่
อืม
จริง
แล้วเราก็ตั้งใจที่ว่าเออยังไงอาหารเราเนี่ยก็มีชื่ออยู่แล้วลูกน้องเราก็มีเยอะแยะมากมายเราก็ไม่อยากจะเสียใครไป
เราอย่ายอมแพ้ ใช่ ครับผม ครับ ถูก
ก็ต้องปรับตัวเอง
สรุป แล้วณวันนี้เชฟกิ๊กจากเลิศทิพย์เนี่ยปกติเลิศทิพย์ราคาไม่ได้ถูกหรอกนึกออกป่ะแต่วันนี้เท่ากับว่า
ครับ ใช่ใช่
Delivery ปุ๊บมันก็จะถูกลง
อืม
ถูกต้องถูกต้อง
ถูกลงประมาณกี่เปอร์เซ็นต์
โอ้โห ผมว่าประมาณ 50% ได้เลยครับ
ครึ่งครึ่งเลย
ใช่
50%
ครึ่งครึ่ง
50%
ถือ
เลย
ครึ่งต่อครึ่งเลย
เป็นโอกาสอันดีนะ
ใช่ใช่ใช่
50% อย่างเช่นปกติเรากว่าจะได้กินข้าวของคุณจานหนึ่ง
นี่เนี่ย
อ่าฮะ
ประมาณเท่าไหร่อะ
ข้าวเนื้อเนี่ยแพงเนี่ย
อ๋อจริงๆอย่างทั่วไปอย่างเงี้ยอันนี้ถ้าเสิร์ฟก็ประมาณแบบร้อยประมาณ160 170ไปแล้ว
160ขึ้นอยู่ละ
ใช่
150 160 ถ้าไปอยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์ก็ประมาณ 160 160ร้านข้าวกะเพรานะฮะแต่ถ้าวันนี้คุณ
ครับผม ใช่ ใช่
Delivery ราคาจะเหลือเพียง
69 บาท
ฮะ
69 บาท
นั่นมันเกิน50%นะ
จริงจริงๆแล้วมันเริ่มมาจากจริงๆแบบ เรามีลูกน้องเนาะ
ครับ
เราคือถ้าเรา
เอาเงินให้ลูกน้องเลี้ยงลูกน้อง
ถูก ถ้าเราปิดร้านไปอ่ะเราอยู่ได้
อืมอืม
อืม
ก็คือก็อยู่กันไปอ่ะก็อยู่กันแต่ลูกน้องเราจะอยู่ยังไง
อืม
อ่า
ถูกประเด็นสำคัญคือเราทำ ทำธุรกิจต่อเราลดราคาลงมาแล้วได้กำไร น้อยหน่อยแต่กำไรทั้งหมดก็
ส่วน
ให้ลูกน้องให้ลูกน้อง
ยกให้ลูกน้องไป
หมายถึง
อยู่ได้
ใช่
หน้าร้านเราก็ไม่ต้องมีเปิดร้านถูกต้องไหม
เปิดร้านอยู่ก็ทำเฉพาะ Delivery
เดลิเวอรี่คุณดูนะฮะจากเมื่อก่อนกูไปกินนะครับ 160 บาทเช็ค
ใช่ ครับ
ต่อคิวด้วย
บิลมาจะต้องเป็นหมื่น
ต้องต่อคิวด้วย
ไม่เป็นหมื่นที่กินหลายอย่าง
อ่าฮะกินปูด้วย
กินอะไร lobster
lobster
กินปูแล้วก็มีหนุ่มๆมาช่วยกินเอาไม่ให้นะฮะ
สำคัญตรงนั้นแหละมีคนไปกินด้วยเยอะ
อ่า
มีคนเยอะ รายล้อม
เวลาฉันไปทีฉันเป็นคนเยอะคนเยอะไง
บุกโกะอีกคนหนึ่งบุกโกะก็พาหนุ่มไปกินบ่อย
เอาอย่างนี้ณวันนี้คุณก็เลยบอกถึงเวลาที่เชฟกิ๊กเนี่ยที่ดังเหลือเกินเนี่ยจะต้องปรับตัวเอง
ครับผม
ครับ
ทุกคนด้วยนะฮะวันนี้เองทุกคนด้วยนะฮะ
จริงๆแล้วแบบไม่ว่าจะเป็นแบบจังหวัดไหนก็ตามตามสั่งหรือรถเข็นน่ะทุกคนมีอาวุธในมืออยู่แล้วอะปรับตัวให้ได้แล้วก็แบบเอาของที่มีอยู่มาใช้ให้เป็น
ครับ อืม อืม ถูกต้องอืม
ใช่
เอาละเรามาดูกันไหมฮะว่าตอนนี้ไปดูซิว่ามีอะไรบ้างเมนูที่คุณเอากันมา
เหมือนกินในร้านเลยไหมทุกเมนูในร้านมีหมดเกือบหมด
ทุกจริงๆก็จะมีเมนูใหม่ที่เกิดขึ้นมาด้วยเนาะ
อ๋อมีเมนูใหม่ด้วยนะสำหรับเดลิเวอรี่ครับผม
ใช่ใช่จริงๆแล้วแบบเป็นเมนูที่แบบ กินในครอบครัวอยู่แล้วแล้วก็อยากให้คนอื่นกินด้วยแล้วก็มาทำในราคาแบบ home cooking อะไรอย่างเงี้ยให้กิน
อ่า
อ่าฮะ
ได้ง่ายและที่สำคัญคือทุกอย่างคือเป็น individual คือแบบแยกใครแยกมัน
อืม
ปลอดภัยไม่ต้องเอามือไปจิ้มของคนนี้
อ๋อ อืมอืม
ไปด้วยแชร์กัน
โอเค
กล่องหนึ่งเนี้ยขึ้นมาปุ๊บคนอยากจะกินก็ตักกินเลย
กินได้เลย
ล่าสุดมีลูกค้ามาสั่งปุ๊บก็กินปุ๊บขอนั่งกินในรถเลยฮะ
อ่า
ก็แค่นั้นเลย
อืม
เขานั่งกินรถแล้วก็กลับบ้าน
ร้านเลิศทิพย์นี่มาตั้งแต่สมัยจำได้ว่าสมัยอากงคุณหรือเปล่า
อ๋อ
ใช่อากงแล้วก็ป๊าป๊า
อันนี้คือพี่ครับผมพี่ชายแท้ๆอากงปะคุณเนี่ยมันเป็นรุ่นที่
ครับผมอันนี้พี่ชาย ใช่ครับ ผมรุ่นที่3กับพี่ชาย
รุ่นที่สามแล้ว
3 เลิศทิพย์อยู่ดีมาเป็นหน้าเชฟกิ๊กได้จริงๆก็เพราะว่าคุณไปแข่งรายการเชฟกระทะเหล็กเนี่ยแหละ
ใช่ครับ ครับ ถูกต้องครับ
อากงกับปะขายไอ้ข้าวต้มเลิศทิพย์เนี่ยมันมานานกี่ปีแล้ว
โอ้60 ปีแล้วครับ
60 ปี
60 ปีโอ้มันก็ส่งจากรุ่นสู่รุ่นเลยนะมันก็เลยเป็นเรื่องยากนะที่รุ่นที่สามจะต่อเนื่องต่อกิจการจากรุ่นพ่อรุ่น
ใช่ใช่ใช่ ใช่ ครับผม
ถูก
ปู่อะไรเงี้ย
โอ้โหจาก
ครับ
ทำ
รุ่น
ไมถึงหลงรักในอาชีพการทำอาหารเพราะอะไร
รักไหมจริงจริงๆเราโตมาจากอาหารเนาะ
ใช่ครับใช่ฮะก็คุณพ่อ
ตื่นมาปุ๊บตื่นมาปุ๊บก็เห็นกระทะเห็นตะหลิวเห็นมีดแล้วว่า
คือตื่นมาที่บ้านก็เจอแล้วอ่ะ
อืม
ใช่มัน
มันก็
อืม
ซึมซับ
ผูกพันซึมซับ
ครับ
มัน
ไป
เคยมีเวลาที่แบบแอบแบบหลงไปแบบทำอาชีพอื่น
ลองอย่างอื่นดู
อืมอืมอืม
ไปทำอะไรมาบ้าง
ลอง ก็เปิด organizer เปิดนู่นนี่นั่นเคยทำมา
อ่าอาชีพเท่ๆอาชีพเท่ๆ
อะไร อาชีพเท่ๆอะไรอย่างเงี้ยที่เราอยากทำอ่ะ
แล้วเป็นไงกับกิ๊กแล้วเป็นไง
แล้วก็ไปได้ครับแต่ว่าแบบ เราก็แบบมันมาถึงจุดหนึ่งปุ๊บเราก็หันมาดูธุรกิจบ้านตอนนั้นไม่มีคนดูต่อเราก็กลับมาดู
อ๋อ
<laughs> พี่ไก่อะเคยไปหันไปทำอาชีพอื่นบ้างไหม
ต่อ ใช่
ครับ
เคยไปทำอย่างอื่นบ้างไหมนอกจากทำเชฟ
ตัวส่วนตัวผมเองนะคือหลังจากที่เรียนจบแล้วเนี่ย ตอนนั้นที่ร้านเนี่ยมันไม่มีคนที่จะมาทำเป็นพ่อครัวอะไรเงี้ย
อืม
เราก็เลยต้องเข้ามาทำกับคุณพ่อ
ใช่
ก็อยู่ตรงนี้
อัน
โอ้อยู่
มาตลอดสาย
นี้
ในครัวเลย
นี้ตลอดเลย
เขาลุยตั้งแต่เด็กเลย
อันนี้เขาเรียกว่าลูกกตัญญูครับ
กับ
ใช่อันนี้ฮะลูกเหลวไหล
ครับผม
ไม่แต่ต้องยอมรับ
กับ
คุณเชื่อไหมเฮ้ยตระกูลคุณมีอย่างนี้หรือเปล่า
อืมใช่
กับ
ตระกูลคุณมีอย่างนี้ป่ะพ่อของพวกเขา
อืม
เคยถาม
ครับ
พ่อ ข้าวต้มเนี่ยวังหินตอนนี้ข้าวต้มวังหินโอ้โหกูก็นึกว่าเซเว่น
ครับ
ติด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 จริงไหม
เยอะมาก
อ่
เยอะ
จน
า
มาก
ถึงเกษตรนวมินทร์อ่ะร้าน
ใช่
ครับ
อืม
ข้าวต้มร้านของกินเยอะมาก
ใช่
คือเมื่อก่อนไม่มีนะ
ใช่ครับ
มันไม่มีเพราะฉันเป็นคนแถวนั้นอยู่แล้วเมื่อก่อนจะไปบ้านพจน์อานนท์ฉันก็ต้องผ่านแถวนั้นนึกออก
น้อยมากใช่ ครับ อ่าครับ
อ่า
ปะล่ะ
อืมครับ
อ่า
ปรากฏว่าเคยถามพ่อคำถามที่เขาพ่อเขาตอบง่ายๆเลยคืออะไรวะ แค่อยากรักษาสมบัติของบรรพบุรุษเอาไว้
โอ้โห
โอ้โห
ถูกต้องถูกต้อง
ก็คือสูตรอาหารที่บรรพบุรุษ
สูตรอาหาร
ใช่
ได้สร้างมาเมื่อเป็นร้อยๆปี
อืม
ถูก
ครับ
อืม
พ่อคุณจะไม่ยอมเปลี่ยนสูตร
อันนี้มันคือตำรามันคือแบบประเมินมูลค่าไม่ได้
100 ปียังไงก็ต้อง อ๋อเหรอพวกคุณ
อืม
ใช่ใช่ใช่
มันเป็นหน้าที่ของคนทั้งตระกูลที่ต้องรักษาเอาไว้ด้วย
ถูกถูกถูก
ครับ
โอ้โหยังกับจอมยุทธเลยอ่ะเนาะเออ
ยังไงไหนเล่าให้ฟังซิว่าที่เป็นตระกูลของคุณจะต้องทำเอาไว้
ก็จริงๆแล้วบอกว่าแต่ละสูตรอ่ะจริงๆแบบอาจจะบางอย่างอาจจะมีจดไว้แต่บางอย่างมันอยู่ในสายเลือดในสมองอะไรเงี้ยถ้าเรา
ในสมอง
อืม
ไม่ทำต่อปุ๊บ
ครับ
มันก็จะสูญหายไปหรือว่าแม้กระทั่งแบบเราไม่ทำต่อไปนานๆปุ๊บมันจะเกิดความหลงลืมได้อ่ะ
อืม
อ่า
มันไม่ชินมือ
ไม่ได้มาใช้
ไม่ได้มาใช้ดังนั้นแบบ
ถึงกระทั่งมีสูตรเองก็ตามให้คนอื่นทำก็ไม่เหมือนคนที่ในครอบครัว
ใช่
ใช่ครับ
ทำนะ
ใช่ใช่
ถูก
อย่าง
น้ำ
เออ
เช่นเป็ด
หนักมือ
รสมืออ่า
พะโล้
อะไรอย่างนี้
อะไรของเขาอย่างเงี้ยที่จะเป็นสูตรที่แบบจะต้องเปิดไปกี่ดั้งเดิมของจะมีอยู่ประมาณกี่สูตรฮะ
ดั้งเดิมดั้งเดิม ก็จริงๆแล้วแบบมันหลากหลายสูตรครับอย่างไอ้พวกข้าวผัดกะเพราอะไรเงี้ย
อืม
ก็เป็นสูตรแบบจริงๆแล้วแบบมันใช้เครื่องเทศแบบไทยแต่เทคนิคการผัดเราใช้แบบจีน
ครับ
อื
นี่
แล้วก็เราใช้ซีอิ๊วปรุงเราไม่ได้ใช้น้ำปลาดังนั้น
ม
นี่
มันก็เป็นแบบมันกินกลิ่นอายที่แบบผสมผสานระหว่างจีนกับไทย
อืม
เป็นกลิ่นเฉพาะของ
อืม
ถูกต้อง
ทางร้านด้วย
จนรุ่นลูกก็ถึงไปแข่งขันเชฟกระทะเหล็ก
ถูกต้อง ครับ
ครับ
จนในที่สุด Top Chef ทุกอย่าง
ครับ
ก็เลยประสบความสำเร็จจนดังก็เลยมาต่อยอดธุรกิจได้มากมาย
อืม
ถูก
เดี๋ยวเรากลับมาดูจากเมื่อก่อนเมนูของมันจานละ180 บาททุกวันสมน้ำหน้ามึงแล้ว60
อ่า
บาทเดี๋ยวกลับมาฮะ
สนับสนุนโดยง่วนศูนย์พริกไทยและเครื่องเทศตรามือที่หนึ่งอยู่คู่ครัวไทยมากกว่า 60 ปี
แฉแฉแฉสดสดแฉแฉแฉสดสดแฉแฉแฉสดสดโอซี